สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับผมนาย Shadow ในช่อง Shadow the Game Channel นะครับตอนนี้ผมมีแมปมานำเสนอนะครับได้มาจากพี่ skylaxy channel นะเดี๋ยวจะทิ้งลิ้งแมพแล้วก็ ลิงก์พี่ skylaxy ให้ไปกดติดตามกันด้วยนะครับอ่าส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็ ขออย่าเลิกกดติดตามผมและพี่ skylaxy กันเลยนะครับอ่าเป็นแมปกลับหัวนะครับอ่า จะพูดอ้าอีกทำไมวะ คนก็อาจจะเห็นแล้วล่ะเออผู้คนอื่นก็อาจจะเห็นแล้วว่ามันกลับหัวนี่ นี่เนาะ นี่อะไรเนี่ย ขอให้ให้นายนี่ไปกูจ็อบแปลว่าโชคดีนะ โอ้ของเกลื่อน เอ้า ต้องมานั่งเอาของใหม่เอาไปเอาไปเอาไปออกไป ขอสักครู่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ to welcome world food อ้าว โหเล่นแบบนี้เลย อ่ะ ไม่อยากทำลายแมปเขานะ อืมทำ จะไม่ผิดนะเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะหกสีมาแล้วก็บล็อกดิน ประมาณนี้ นะครับอ่าถ้าถ้ามีเวลาผมก็อาจจะมาเอาชีวิตรอดในนี้ให้ดูกันนะครับ ผมก็จะทำตามแบบพี่ นี่นะดูนะว้าเหมือนเหมือนโลกกลับหัวจริงๆเลยโอ้โหดูดิ มีน้ำด้วยอ่ะอ่า มันเข้าน้ำได้โอ้โห จะมาอาจจะมาทำแบบนี้นะอ่าแบบ เมืองก็จะปกตินะไปหาเมืองแบบเมืองจะอยู่แนวไหนนะ เหล็กเหล็ก อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อมันจะมีเส้นสุดสุดขอบเนี่ยนะครับอ่าเอา มีรูตรงนี้ด้วยเหรอ อ่านี่อ่ะ อ่างงสุดโห แมปใหญ่มากครับ ดูดิเบดร็อกอยู่ข้างบน เขาตั้งตั้งใจทำนะครับดูดิ งอโอ้โห เจ๋งมากนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลานะครับผมจะมาทำให้ดูกันผมจะมาเอาชีวิตรอดในนี้ให้ดูกันนะเดี๋ยว วางวางปิดให้เขาก่อน ส่วนแบบนี้ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ล่างคลิปนะครับอืม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวดิ อือหือ เปิดออกเลย น่าจะเพิ่มความสว่าง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ ลิงก์ ดูดิ โอ้จะพูดอะไรวะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ทิ้งลิ้งแมปไว้ด้านล่างนะจ๊ะ อ่า แล้วก็ลิงก์ของ Channel พี่ Shadow เอ้ยทุย ไม่ใช่ Skylaxy ไม่ใช่ชื่อ Channel ตัวเอง skylaxy channel นะครับ และก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้